มีถ้ำหนึ่งที่หลวงตากลัวมาก แม้แต่กลางวันก็ไม่กล้ากายไปใกล้ ถ้ำนั้นเป็นถ้ำของหลวงปู่แพง หลวงปู่แพงเนี่ยเป็นเกจิดังรุ่นร้อยกว่าปีก่อน เขาล่ำลือมากหลวงปู่แพง ท่านเขาไปอยู่ในป่าดงดิบในถ้ำนั้น เรียกว่าถ้ำภูมวย เป็นเงื้อมผาที่ใหญ่ลึกเหมือนกัน คนไม่กล้าเข้าไป บาทท่านยังอยู่เลยนะเขายังเก็บไว้อยู่บาทหลวงปู่แพง หลวงปู่แพงหลวงปู่ทองมาเนี่ยนะ เป็นเกจิดังรุ่นหลวงปู่มั่นน่ะ ถ้ำนี้น่ากลัวมากหลวงตาเนี่ยเป็นคนกลัวมากถ้ำเนี้ย กลางวันยังไม่กล้ากายเข้าไปใกล้เลยอ่ะ แต่วันหนึ่ง เราตัดสินใจ กูจะมัวกลัวอยู่เงี้ย กี่ภพกี่ชาติวะ พอห้าโมงเย็นปุ๊บเนี่ยโพเพมืดเห็นไหม ไม่เอารองเท้าใส่ไปเลยไฟไม่เอา เดินผ่าป่าดงดิบเข้าไปเลย เอาเลยตายให้งูกัดงูรัดให้มีอะไรก็มันเอาไปเลย เดินเข้าไปเลย ลุยเข้าไปยังอยู่ในถ้ำ ไปนั่งอยู่ในถ้ำอ่ะยันแจ้ง โอ้โห นั่งในเย็นยังกับอยู่ในโคลงเหนือ ว้าว่าอยู่ทั้งคืนอ่ะยันแจ้งอ่ะ ไม่ง่วงไม่นั่นเลย เกิดปีติปาโมทย์โอ้โหซาซาอยู่ทั้งคืน เนี่ยถ้ำนั้นก็เลย ไม่กลัวแล้วเห็นไหม